Make you strong man.
เอานะครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผม Deity Hub นะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับผมสคริปต์ auto ล่าค่าหัวนะครับของค่าย Deity Hub นั่นเองนะครับโอเคอย่างแรกนะครับทำการเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำการล็อกอินนะครับทำการซื้อสคริปต์แล้วก็มารับสคริปต์ให้เรียบร้อยนะครับผมโดยการไปที่หน้าต่างของหมวดหมู่รับสคริปต์นะครับแล้วก็เลื่อนหา Blox Fruit นะครับผมแล้วก็กด get script แล้วก็ copy code มันได้เลยนั่นเองนะครับโอเค พอหลังจากนั้นนะครับเราได้สคริปต์แล้วนะครับผมก็เอาสคริปต์มาใส่ในตัวรันของเรานะครับผมกด attack กด inject อะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด execute ได้เลยนะครับ แค่นี้นั่นเองนะสำหรับการรันสคริปต์นะครับผม ก็ง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรยากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนเร็วหน่อยนะครับ โอเค พอเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งหน้าต่างเรียกหลอกขึ้นมานะครับ เราทำการกด alright ไปได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับทำการกดมาที่หมวดหมู่ของอ่า combat นะครับ แล้วก็ไม่มีแล้วครับ กดติ๊ก auto farm bounty เลยนะครับ กดฟึบเนี่ยปุ่มเดียวนะครับ มันก็จะทำการวาร์ปมาล่าให้เรานะครับนี่ มันก็จะมาล่า player เรานะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่กลัวหลุดนะครับผม ให้เรามาที่หน้า general นะครับทำการปรับ attack cooldown เนี่ยเป็น สิบ ไม่ก็ สิบห้า ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ อ่า แค่นี้มันก็จะไม่หลุดแล้วนะครับ เห็นไหมแล้วก็ฟาร์มไวด้วยนะครับมันมันไม่ตายวะ เออ เนี่ยตายแล้วนะครับ เห็นปะได้ละแปดพันห้านะครับ ชิวๆ ไปต่อครับผม นะครับ มาล่า โห อันนี้ผลพิษด้วยนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าโปรเราสามารถล่าได้ไหม ถ้าทำไมกูตายวะเนี่ย ไปครับ รอมัน อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่มันอยู่ระหว่างสองเกาะนี้นะครับ ช่างหีแม่มันอะก็ปล่อยโปรมันทำงานไปครับ โอเคครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับ เฮ้ย มึงจะบินไปบินมาทำไมวะ นี่นะครับ มาละ นี่ทุกคน มันหลุดล่างแล้วเห็นปะผมก็ล่ามันชิวๆเลยนะครับ มันครึ่งหลอดแล้วเห็นปะอันนี้ล่าง่ายมากนะครับ แค่เปิดไว้นะครับ อ่ะ โอเค โอ้อันนี้ผมฆ่าไวเกินไม่ได้ครับ เลือดมันน้อย อ่ะ นะครับผม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเปิดโปรเนี่ย ค้างไว้ทั้งวันทั้งคืนนะครับทำยังไงนะครับผม วิธีการนะครับ ก็ง่ายๆนะครับทำการเปิดโฟลเดอร์ตัวเราแล้วขึ้นมานะครับ ก็คือ snapx หรือว่า clear now ก็ได้นะครับทำการมาที่โฟลเดอร์ workspace นะครับผม หลังจากนั้นนะครับทำการกดมาที่ในหมวดหมู่ของ Deity Hub Next Generation นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะเปิดฟาร์มทั้งวันทั้งคืนนะครับทำยังไงนะครับอ่ะไปดูนะครับ วิธีการนะครับก็คืออย่างแรกนะครับทำการเปิดโฟลเดอร์ตัวรันขึ้นมานะครับนั่นก็คือ SnapX หรือว่า เค เอ็น แอล หรืออะไรก็ได้นะครับที่เราใช้รันโปรนะครับหลังจากนั้นนะครับผมทำการมาที่หมวดหมู่ของ Auto Execute นะครับ อ่าเป็นโฟลเดอร์ Auto Execute นะครับผมนะแล้วก็ทำการกดคลิกขวานะครับ กด new แล้วก็กดอ่า text document นะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอเราสร้าง text document มาแล้วนะครับ วิธีการต่อไปนะครับผมทำการเปิด text document ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอาสคริปต์ของ Deity Hub เนี่ยไปใส่ด้านในนะครับฟึบอ่าแล้วก็ทำการกดปิดแล้วกด save ได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับผมสคริปต์ก็จะทำการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าสคริปต์จะหลุดหรือว่าจะเป็นหาเป็นโหงอะไรนะครับผม ที่ต้องควรระวังก็อยู่ที่รหัสนะครับว่า Roblox จะหลุดหรือเปล่า Snap จะ crash ไหมนะครับก็ปัญหามีแค่นี้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็ใช้เป็น Account Manager หรือว่าจะใช้เป็นในส่วนของอ่าเปิดมือก็ได้นะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ auto farm ค่าหัวของค่าย Deity Hub นะครับผมอ่าตอนนี้ก็ไม่ถึงห้านาทีครับเราได้มา สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับผมไม่ต้องล่ามือครับไม่ต้องทำมันไม่ต้อง combo ให้ปวดมือครับทุกคนเราเปิดค้างไว้ก็จบแล้วนะครับอ่าโอเค อันนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดมันน่าจะกำลังหาเซิร์ฟใหม่อยู่หรือเปล่า นะครับอ๋อไม่ใช่ครับเหยื่อจะไม่หมดทุกคนยังมีคนที่ฆ่าได้อยู่นะครับก็ไปครับผม มันก็จะฆ่าให้ อ่าฆ่าทุกคนที่มีโอกาสที่จะแบบเขาเรียกว่าไงสามารถฆ่าได้เลยนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าตัวไหนมันบั๊กหรือว่าฆ่าไม่ได้เนี่ยมันก็จะทำการ skip ให้เราเลยนั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวว่าโปรมันจะบั๊กอ่ะนี่เห็นปะถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันไม่ได้เนี่ยมันก็จะมา hop server ให้เรานะครับผมแล้วเมื่อกี้เราใส่ อ่า auto execute ไปแล้วนะครับผมมันก็จะทำการ run สคริปต์ให้เราขึ้นมาใหม่นะครับไม่ต้องกด run เองนะครับผมอ่ารออย่างเดียวนะครับหน้าที่ของเรา นี่แค่นี้นะครับมันก็จะทำการเปิดล่าให้เราแล้วนะครับผมอ่า ก็ฟาร์มไปครับชิวๆนะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแบนนะครับเพราะว่าสคริปต์เราเนี่ย test มาแล้วนะครับผม test มาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับผมห้ารหัสไม่มีรหัสไหนโดนแบนเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งไม่ต้องกังวลว่าใช้สคริปต์เราแล้วจะโดนแบนนะครับนี่ นะครับอ่า ปล่อยชิวได้เลยนะครับผม นี่ได้แล้วครับ หนึ่งศพครับผม สองศพครับผมนี่นะครับชิว นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชัน auto ล่าค่าหัวนะครับผมนะของค่าย Deity Hub นะครับผมก็โอเค ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ See you again ครับบ๊ายบาย
Please don't ever leave me.